ที ทีรักแม่ใช่ไหม อืมดีมากเลย แล้วก็ดูแล้วดูเขาทำดิ เขาจะต้องแบบมานอนหนุนหนุนตักแม่อะกะทิอะ ใช่ไหมทีจะเอาอะไรครับ อืม อืมอืมเอาอะไรลูกอ้วนจะเอาอะไรครับ
พวกนาง
อืม
ต้องเข้ามาอยู่กับเราด้ว้ยเหรอ
โอ ยคุยเก่งแต่ก็ไม่รู้จะเอาอะไรกินกินได้ทุกอย่างนะใช่ป่ะกะทิ
พวกนางจะอยู่ที่นี่ ตลอดทั้งคืนเพื่อรับใช้เรายังไงล่ะ
หืม หืม
เออ นี่อะไรเหรอ
แมวหมู
อ๋อ น้ำสำหรับเช็ดตัว
หืม
หลังจาก
ช่วงนี้พีชจะหอมลงเพราะว่าทีเลือกอาหารนะครับ
หลังจาก
ตายแล้วยายตัวน้อยเหล่านี้คงจะนอนหลับ
แม่ก็พยายามกำลังหาอาหารมาลองให้กะทิกินอยู่ว่าอะไรที่กะทิจะกิน ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับที เออแก่แล้วก็เลือกเยอะนะเรื่องอาหารนะเนาะ กำลังเปลี่ยนอาหารให้ทีอยู่ที่ค่อนข้างจะอายุเยอะแล้ว
องค์หญิงเป็นอะไรไหมนี่องค์ชาย
อ้าว
ยิงใส่ข้าเหรอ
โมเน่ก็มานะครับ
ข้า ขยับตัวไม่ยอมหยุดเลยเนี่ย
ฮะ อืม อืม
รัชทายาทพระบิดาน่ะทรงโปรดสนมอู่และองค์ชายเหมา
เนี่ยโมเน่หลานชายของกะทินะคะเดินมาเข้ากล้องพอดี
ตอนนี้มีหยางอี้หวนเพิ่มมาอีกคน
นะครับ โมเน่ โมเน่
เจ้าอยากจะบอกอะไรเหรอข้าเกรงว่า
โอ้ยน้องเก่งเนาะ
สักวันพวกเขาจะยึดครองบัลลังก์ท่าน
ใช่ไหม นี่ นี่นี่อ้วนมากเลยนะครับ ใช่ไหมครับนี่
เมื่อเจ้าอาการดีขึ้นไหม
ตาลไปไหนอะอ๋อนี่ตาล
พรุ่งนี้ข้าจะให้มารยาที่บ้านเจ้านะ
หมีกิสลี่ของแม่
เราเลี้ยงลูกเป็นที่สมบูรณ์ไง เด็กเกิน
นี่นะแมวหางฟู น้ำตาล ตาลจะไม่ร้องนะครับอันนี้ตาลเป็นพ่อ
ลากลับ
อันนี้โมเน่เป็นลูกชาย
เชิญพะยะค่ะ
นะครับอืมมากันครบเลยนะ กะทิจะเอาอะไรครับ
เจ้านำลูกธนูมาผิด
อืม อืม ไม่น่ารักกันทั้งนั้นเลย
จักรพรรดิของเราฝากถวายพระพรมาถึงพระองค์
พอเลยพอเลยพอแล้วพอแล้วพอแล้วน่ารักเกินไป